อีกหนึ่งวิธีการทำแคคตัสขายวันนี้นกขอเสนอวิธีการเก็บเมล็ดแมมขนนกขาว ลักษณะฝักที่สามารถเก็บได้นะคะ ก็คือฝักที่โผล่พ้นหนามออกมาแล้ว ปลายเขาเนี่ยจะเหี่ยวๆนะคะ ก็สามารถเก็บได้ค่ะ ดึงเบาๆก็จะหลุดออกมาง่ายดายแบบนี้ บางฝักอาจจะมีสีชมพูแบบนี้นะคะ แต่บางฝักอาจจะเป็นสีขาวล้วนก็ได้ค่ะ หรือจะขาวเขียวก็มีนะคะ อาจจะสังเกตยากกว่าการเก็บฝักเมล็ดแมมสายพันธุ์อื่นๆสักหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ยากจนเกินไปค่ะ อันนี้ก็เป็นฝักเมล็ดที่ออกสีเขียวๆนะคะ ตอนที่ผสมฝักจะยังไม่โผล่ออกมานะคะ ก็รอจนกว่าเขาโผล่ออกมาแล้วค่อยเก็บค่ะ จากวันที่ผสมราวๆหนึ่งเดือน ฝักเมล็ดก็จะโผล่ออกมาค่ะ ข้างในจะมีเมล็ดสีดำเล็กๆ ควรล้างแล้วก็ตากแดดก่อนนะคะ ถ้าจะเก็บรักษาทั้งฝักเนี่ย ราก็จะขึ้นค่ะ เมล็ดจะสามารถทำได้ตามฤดูกาลก็คือฤดูหนาวมาจนถึงฤดูร้อนนี้นะคะ บางฝักจะให้สีออกชมพูชมพูนะคะ บางฝักก็เป็นสีเขียวๆขาวๆ ดอกของแมมขนนกขาวเนี่ยจะมีสีขาว แล้วก็มีสีชมพูค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับแมมขนนกเหลืองแล้วนะคะ เวลาที่ฝักสุกเนี่ยก็อาจจะดูยากสักหน่อยค่ะ แมมขนนกเหลืองนะคะ ฝักที่สามารถเก็บได้เนี่ยฝักจะออกเป็นสีชมพูแล้วก็สีเหลือง อันนี้จะดูง่ายมากๆนะคะ ส่วนแมมขนนกขาวก็คืออย่างที่นกบอกเลย หลังจากที่ผสมเกสรแล้ว รอประมาณหนึ่งเดือน ให้ฝักโผล่ขึ้นมานะคะ แล้วค่อยเก็บค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการล้างก่อนนะคะ ล้างเพื่อที่จะนำเปลือกของเขาเนี่ยออก แล้วก็เยื่อบางๆในฝักของเขาออกค่ะ ให้เหลือแต่เมล็ดสีดำนะคะ กดเบาๆเพื่อให้ฝักแตกออกมานะคะ แล้วก็หยิบออกก่อนนะคะ ที่เป็นเปลือกเขาค่ะ เราจะใช้กระชอนตาถี่กันเมล็ดหลุดออกมานะคะ ตากแดดอ่อนๆสักสองแดดค่ะ ราคาเมล็ดของแมมขนนกขาวนะคะ เมล็ดเล็กๆสีดำมีราคาตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง บาทค่ะ ถ้าเรามีพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เยอะๆ ในหนึ่งฤดูกาลเราก็จะสามารถทำเมล็ดได้เยอะมากๆนะคะ บางท่านก็สามารถทำรายได้ได้เป็นหลักหมื่นก็มีนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกอาชีพเสริมที่น่าสนใจสำหรับคนที่ปลูกแคคตัสค่ะ แมมขนนกขาวก็จัดเป็นแคคตัสที่สวยงามแล้วก็ให้ดอกง่ายอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ เพื่อนๆท่านใดมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์แนะนำบอกนกมาได้ใต้คลิปได้เลยนะคะ หรืออยากให้นกทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็สามารถคอมเมนต์บอกนกมาได้เช่นกันค่ะ นกขอฝากให้เพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube Wichulada's Garden เพื่อเป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ หรือจะเข้าไปทักทาย พูดคุยกับนก ได้ที่ Facebook Wichulada's Garden ได้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ